มานี่ไว ไว ไว ไฟไหม้เดี๋ยวแก เฮ้ย ดู ดู ดู
แม่
ดู ดูมัน มันไปเอาอะไรน่ะ ไปเอาอะไร
ทอง แกบอกทองอยู่ในบ้าน
โอ้โห
อ่ะ เดี๋ยวผมรถให้ เดี๋ยวผมจับเอง ไป พี่ไป
อะไรวะเนี่ย ไหน ไหนทอง ไหน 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 ไหน
พอกันทั้งคู่เลย มาดับไฟก่อน นี่ ไฟจะไหม้บ้านเนี่ย จะเอาทองมาแม่
อ๋อ ปิดไม่สนิทโอ้
ออกมา
เราก็นึกว่า ตายแล้ว
ไวเลย
ดับแล้ว ดับแล้ว โอ้โห สภาพ
เหลือแล้ว
เออ
ทองก็ไม่เหลือเหรอ
ทองไม่เหลือแล้ว
ฮะ ไม่เหลือเลยเหรอ
แม่น กลัวไปจำนำหมดแล้ว
อ้าว โอ้ยห่ามึง ปล่อยไฟไหม้ซะก็ดี
เก็บด้วยเนี่ย ล้างเองเลย ช่วยขนาดนี้แล้วเนี่ย
ดีนะยังเห็นนะ